สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ คลิปนี้พบกับคนที่เกิดวันพุธทั้งวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนค่ะ ดวงรายปักปักแรกของเดือนสิงหาคม ดวงประจำวันที่ 1 ถึง 16 สิงหาคม 2564 คลิปนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพนะคะ ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจใน 2 สัปดาห์แรกนี้สิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเราก็ใช้คลิปนี้เป็นคำแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เกิดวันพุธทุกๆท่าน ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ได้นะคะ Facebook ช่องส้มมะพยากรณ์นะคะ โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆ ดวงทั่วไป 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ส่วนดวงความรักเน้นๆ 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทนะคะ ก็ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์ ฝากกดคอมเมนต์นะคะ 1 คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุกับทุกๆท่านทุกๆคน ขอให้รวย ขอให้สำเร็จสมปรารถนา แล้ววันที่ 1 สิงหาคมนี้ ส้มมะพามูจะมีพิธีจุดเทียนธงชัยนะคะ เทียนธงชัย วันธงชัย ใครที่มีศัตรูหมู่มารทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำไมมันไม่สำเร็จ ทำไมมันเหนื่อย มันยาก หรือคอยจะมีคนขัดขวางตลอด จุดเทียนธงชัยจะได้รับชัยชนะและจะได้รับความสำเร็จ หรือแม้แต่ใครที่จะเปิดร้านจะเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการต่างๆ ทำมาค้าขึ้นแน่นอน และคนที่จะสอบแข่งขันแนะนำให้จุดเลย และอีกอันนึง คนที่ป่วยบ่อยเป็นโรคเวรโรคกรรมป่วยป่วยหายหายไม่ทราบสาเหตุ จุดเทียนนะคะ ชุดละ 199 บาท ทำพิธีวันที่ 1 สิงหาคม เวลา 19:30 น.จ้า สำหรับชาววันพุธทั้งหลายทั้งปวง ไพ่เกี่ยวกับการถูกเลื่อนถูกล่าช้า ไพ่เกี่ยวกับการเดินทาง และไพ่เกี่ยวข้องกับการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธ สบายใจได้เลยค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา จงจำไว้ว่า ใครไม่เห็นผีเห็น ใครไม่เห็นเทวดาเห็น ไพ่6เหรียญหมายถึงการได้รับคำแนะนำที่ดีจากเจ้านาย การได้รับผลประโยชน์ การได้รับส่วนแบ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด อำนาจบารมีและความสำเร็จ แต่มันมาเร็วๆนี้ไหมอาจจะยังไม่เร็วๆนี้เพราะว่าไพ่6ไม้เท้าอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า6ไม้เท้ามากบ4ดาบ4ดาบคนนอนพนมมือหมายถึงการถูกเลื่อนถูกล่าช้า อาจจะเป็นหนังสือแต่งตั้งหรือจะเป็นเอกสารรับรองต่างๆอาจจะมาช้าหน่อยในระยะนี้หยุดคิดพิจารณาทบทวนสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังคิดจะทำหรือสิ่งใดที่คุณกำลังรอคอยถ้ามันยังไม่มาเร็วๆนี้หรือถ้ามันยังไม่ได้สำเร็จสมหวังเร็วๆนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนในระหว่างที่เราหยุดนะคะหยุดนิ่งเพื่อรอเวลาก็เปรียบเสมือนเราได้พักกายพักใจ restart ชาร์จแบตฝึกปรือฝึกฝนนะคะหาความรู้หาประสบการณ์ใส่ตัวช้าหน่อยแต่ประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จการได้รับการยอมรับความศรัทธาความเชื่อถือที่บุคคลรอบข้างมีต่อตัวคุณการเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายส้มมะยืนยันว่าคุณจะนำความภาคภูมิใจมาให้กับคนในครอบครัวน้องๆหนูๆอยากจะสอบโรงเรียนนายร้อยนายสิบต่างๆใครรอคอยการสอบบรรจุทหารข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะสายตำรวจทหารน้องๆทุกคนรอฟังข่าวดีได้เลยคนวันพุธที่อยากเป็นตำรวจทหารอยากรับราชการประสบความสำเร็จใครรอคอยการปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะเลื่อนขั้นช้าหน่อยนะมันเหมือนการปลูกพืชอะค่ะการปลูกพืชย่อมหวังผลใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ส้มมะบอกแล้วว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจงตั้งใจทำความดีหว่างพืชย่อมหวังผลหว่านมะละกอก็ต้องได้มะละกอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำความดีตั้งใจเจ้านายก็ให้การสนับสนุนเมตตาและได้รับการอวยยศแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกคนวันพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวหมายเลข4ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของดาวเรื่องของการสื่อสารการสื่อสารเนี่ยมี2แบบคนวันพุธนะใครที่อยู่รอดอยู่เป็นคือคนที่ตอแหลเก่งอันนี้ส้มมะไม่ได้ด่าห้ามโกรธคนที่อยู่เป็นเนี่ยเห็นไหมคนที่ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์คนวันพุธจงจำไว้ว่าลิ้นมันดิ้นได้นะคะการพลิกลิ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้สอนให้เป็นคนประจบสอพอแต่เรื่องบางครั้งเนี่ยน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกความรู้สึกที่เรารู้สึกหรือไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดเพราะถ้าเราพูดทุกอย่างที่คิดเห็นไหมสามดาบความผิดหวังจะตามมาความขัดแย้งจะตามมาการที่เราอยู่เป็นเนี่ยหมายถึงการที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตอแหลเสมอไปแต่การรู้จักเรียนรู้ที่จะปรับตัว1ข่มอารมณ์ตัวเองน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก2การเรียนรู้ที่จะนะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขหรือพูดง่ายๆก็คือการรู้จักปรับตัวนั่นแหละอยู่ให้เป็นส่วนใครอยากรอคอยการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานโดยเฉพาะการลาออกจากงานย้ายงานใหม่ถามว่ามีไหมมี6ดาบกับ6ไม้เท้าเนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางเขาบอกว่า เปลี่ยนแปลงรอบนี้จะได้งานที่อยู่ไปยาวๆจะไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยงานจะมั่นคงแต่ถามว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายใน2อาทิตย์นี้ไหมยังไม่ได้เด่นชัดเพราะไพ่ประจำตัวคือสีดาบนอนพนมมือไปก่อนถูกเลื่อนถูกล่าช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกวิทยายุทธก่อนแล้วพร้อมค่อยไปท่องยุทธภพนะจ๊ะส่วนในเรื่องของงานประจำจบไปแล้วเนาะ ธุรกิจจับเสือมือเปล่าจะดีมากส้มมะบอกเลยการใช้ปากการใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายบ้านขายรถขายที่ดินนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือแม้แต่ทนายความคดีครอบครัวเด่นชัดมากส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยความรักคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานความรักถามว่ามั่นคงไหมมั่นคงแต่ความมั่นคงก็จะคลอนแคลนนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหารักสามเศร้าเราสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องไพ่7ดาบกับไพ่3ดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าแฟนของคุณแอบมีชู้แอบมีกิ๊กหรือตัวคุณเองแอบมีกิ๊กหรือเปล่าไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการระแวดระวังไพ่ของคนขี้ระแวงเนี่ยมันเหมือนมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่ามันเหมือนมีเรื่องอึมครึมปิดบังซ่อนเร้นซึ่งส้มมะถ้าอ่านตามไพ่เนี่ยไอ้เรื่องปิดบังซ่อนเร้นมันคือเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนหรือมันเป็นเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณจะเลิกกับแฟนหรือมีปัญหาจบหย่าร้างแต่หลายๆคู่ที่มีปัญหากันอาจจะต้องร้องเพลงห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่าบางคนอาจจะแยกห้องนอนบางคนอาจจะไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่ไม่ได้นอนกับแฟนหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มันก็ต้องนะมันต้องปรับใจปรับตัวเข้าหากันน่ะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคำพูดนะความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงปากไม่ตรงกับใจง้อใครไม่เป็นทิฏฐิมานะสูงอีโก้เยอะรักศักดิ์ศรีนะเนี่ยจะเลิกกันเพราะว่าเนี้ยแหละขี้หึงขี้หวงเนี่ยรักไม่ยอมบอกว่ารักจะหึงจะหวงอะไรก็บอกกันไปเลยไม่ต้องประชดประชันแล้วพูดจาหมาไม่แดกพูดจาไม่เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารสื่อสารดีก็มีประโยชน์สื่อสารไม่ดีก็อาจจะสูญเสียคนรักไปได้แต่ไพ่ยังไม่ได้บอกว่าจะเลิกนะแต่มันจะมีปัญหาพวกนี้เข้ามาก็ต้องระมัดระวังฟังดวงฟังให้มีสติฟังแล้วเก็บไปคิดเก็บไปทบทวนว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้ากำลังเป็นแบบนี้ต้องปรับปรุงแก้ไข คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนฉันใดคุณก็ต้องดูด้วยนะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต้องประเมินสถานการณ์บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าคุณรักเขาแล้วเขารักคุณไหม สิ่งที่คุณให้เขาไปคุณได้อะไรกลับมาบ้าง หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน คุณรักคุณจริงใจคุณมั่นคง คุณพิสูจน์ตัวเองทุกอย่างแล้ว แล้วคุณได้รับความยุติธรรมไหม ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม แต่ในขณะเดียวกันเขาหรือเธอคนนั้นก็เจ้าชู้ไม่มีที่สิ้นสุด คบซ้อนไม่มีที่สิ้นสุด และไม่เหลียวแลคุณเลย ดิฉันว่าห่างกันสักพักถอยมาตั้งหลักก่อนดีกว่าไหมนะ เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง จงจำไว้เสมอว่าเวลาเป็นตัวสร้างทุกอย่างได้ เวลาก็ทำลายทุกอย่างได้ และในขณะเดียวกันเวลาเป็นตัวทำลายทุกอย่างได้ เวลาก็สร้างทุกอย่างได้เช่นกันนะจ๊ะ ช่วงนี้หลีกเลี่ยงเรื่องของคดีความโดยเฉพาะฟ้องร้องฟ้องหย่า ใครที่ทำงานราชการอย่าไปเป็นชู้เป็นกิ๊กเขานะ คนที่ไม่ชัดเจนต้องระมัดระวังเรื่องคนมีเจ้าของไว้ให้มาก ส่วนคนโสดตอนนี้ให้เวลากับความรักและครอบครัว โดยเฉพาะช่วงนี้10เหรียญการโฟกัสไปที่เรื่องของการหันหน้าเข้ามาหาครอบครัว หรือบางคนรู้สึกว่าฉันเบื่อแล้วฉันมีความรักมาแล้วฉันก็เบื่อหน่ายแล้วฉันขออยู่นิ่งๆคนเดียวสี่ดาบนอนพนมมือฉันขอเป็นกบจำศีลช่วงเข้าพรรษาฉันขอไม่มีใครสัก3เดือนออกพรรษาค่อยว่ากันใหม่แบบนั้นก็ได้เพราะว่าหลายๆคนเจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะหรือว่าเจอปัญหารักสามเศร้ามาเหนื่อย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 กลับมาอยู่ใน comfort zone กลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็อยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวนอนโง่ๆมองเพดานก็อาจจะมีความสุขมากกว่าการที่หาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแต่แม่งมันเสือกไม่ตอบโจทย์เนาะก็ลองดูแล้วกันว่าอยู่คนเดียวมันมีความสุขมากกว่าจริงไหมหรือจริงๆแล้วตอนนี้ความรักจากคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติเราเนี่ยมันให้ความสุขและเติมเต็มเรามากพอแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสาะแสวงหานะคะ คนที่อยากรวยตอนนี้มีเรื่องของเงินให้เปล่าให้ฟรี คนวันพุธมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนนะ รายได้หลักๆเกิดจากครอบครัวแหละ เพราะว่า6เหรียญมากับ10เหรียญ รายได้ที่เกิดจากการสนับสนุนจากคนในครอบครัว สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินที่ดินมรดกเงินก้อน การได้รับการแบ่งปัน หรืออาจจะเป็นเงินที่คุณรอคอยมานานแล้ว รอคอยตกเบิกมานานแล้วจะได้ไม่ได้สักที ภายในครึ่งเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เงินสมปรารถนาเงินที่รอคอย เงินจากเจ้านาย เงินจากส่วนแบ่งอะไรบางอย่าง หลายๆคนรอคอยเห็นไหมไพ่เกี่ยวกับการรอคอยหลายใบ ใครรอคอยเงินได้เงินแน่ๆ ล้านเปอร์เซ็นต์ถูกเลื่อนถูกล่าช้านิดนึง แต่ยังไงได้แน่นอน ส่วนใครอยากจะลงทุนเพิ่มอะไรช่วงนี้คิดดีๆนะ แล้วระมัดระวังเรื่องกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังอย่าไปวางหาย ส่วนการลงทุนอะไรที่ใช้เงินย่อมมีความเสี่ยงคิดพิจารณาให้รอบคอบ ช่วงนี้นะไพ่2ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการถูกยืมตังค์หรือตังหายต้องระมัดระวังนะ เก็บกระเป๋าตังเก็บของมีค่า โทรศัพท์มือถือดูให้ดีๆ ช่วงนี้แก้เคล็ดด้วยการทำบุญกับขอทาน เจอขอทาน เจอคนเร่ร่อน เจอคนยากไร้ ให้ไปเลยค่ะ ถือว่าฉันทำบุญแก้เคล็ดไปแล้ว ใครอย่ามายืมเงินฉัน ใครอย่ามาหลอกเอาเงินฉันประมาณนั้นแล้วจะได้สบายใจ ส่วนเรื่องของสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอนะ ช่วงนี้เลือดลมไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวใจ ระบบทางเดินหายใจและทรวงอกต้องระมัดระวังให้มาก บางคนเนี่ยต้องพักฟื้นนอนเยอะๆหลับให้เพียงพอ ใครที่มีเกณฑ์จะผ่าตัดหัวใจและทรวงอกในระยะนี้ การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหา โดยรวมความมั่นคงเกิดขึ้นกับชาวราศี คนวันพุธ การงานมั่นคง เพราะยังไงก็มั่นใจว่าสี่ไม้เท้าเนี่ย การงานมั่นคง ธุรกิจมั่นคง อาจจะจับพลัดจับผลู ทำอะไรบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จ หรือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเข้ามา ทำให้คุณเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในสังคม ได้รับการยอมรับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดพูดไปแล้วนะจ๊ะ คำพูดเนี่ยเวลาพูดไปแล้ว คำพูดเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดให้มากด้วยรักจากใจส้มมะพยากรณ์แล้วเจอกันคลิปหน้า บูชาท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงนิดนึง แล้วทำบุญกับคนขอทาน นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา อยากจุดเทียนธงชัยทักมาชุดละ 199 อยากดูดวงก็ทักมา มีหลายแพ็กเกจ ส้มมะพยากรณ์ Facebook พิมพ์ภาษาไทย วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ